สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำแอปสตรีมเกมนะครับ โดยใช้ง่ายๆนะครับ ตรงนี้นะครับ แอปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตอนแรกคุณเข้าไปที่ Play Store ก่อนเลยนะครับ พอคุณเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ คุณเขียนว่า แอปสตรีม แอปสตรีม แอปสตรีมสด คุณคลิกไปครับ อันที่สอง คุณคลิกไปคุณกดดาวน์โหลดมาคุณกดเปิดนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับสมช้า นี่ครับแล้วคุณกด สดอันนี้ ก็จะให้เลือกเกม ก็สำหรับนี้ผมขอจบคลิปไปก่อนสวัสดีครับ โอ้อย่าลืมกดไลค์แชร์กับ subscribe นะผมครับ ยู